รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Oh my god Oh my god Oh my god ลงก่อนลงก่อน
เฮ้ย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 ตรงนี้ เฮ้ยดูดิ
อลังการอ่ะ
เรามีแบบ อิน เอ เป็นของตัวเอง
อันนี้บอกหมอจริงอันนี้หมอจริง อันนี้ไม่ mock up นะคะ
ไม่ mock up นี่บ้านจริงเขาล็อกมามามา มากลางแดด
เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อโอเค มันแดดอ่ะ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้
ขอให้คุ้มครองพวกเรานะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัย ประสบความสำเร็จทุกอย่าง มีแต่ความสุขความเจริญในบ้านหลังนี้ค่ะ สาธุค่ะ
เข้าบ้านกัน
ไปกันค่ะ
เราเราต้องอันนี้ปะ
ขวาเนาะขวาขวาขวา
นี่คือประตู
ไม่ได้ชม
เราเข้าฝั่งนี้หรือเปล่า
เกินไปขาซ้ายนะทุกคน
ไม่มั่นใจเลย
อันนี้ปะ
มา
อุ้ย รองเท้าใคร Oh my god Oh my god ใส่รองสวัสดีค่ะอุ้ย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 
อุ้ย
แล้วหนูเตรียม slipper มาทำไม
อ๋อที่พี่ซื้อมาใช่ไหม
ผมอ่ะ
เฮ้ยเตรียม slipper มาด้วย
เด็กๆ
หิวเหรอ
ห้องขวา
สีเขียว
มีมีเสียงตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ด้วยมันเป็นซ้ายกับขวา
มันมันไม่เหมือนกันแต่แต่ไม่กล้ารื้อจุ่มจุ่มกล่องจุ่มกล่องจุ่มกล่องจุ่มเลือกเลือกวิวาโก้ด้วยอ่ะนี่อ่ะอุ้ยอยากแลกไหม
อยากแลกไหม
อันนี้น่ารักมาก
อะไรอ่ะไปอ่ะ
พี่เสียงพูด
อยากได้สีนี้ป้า
ป้าป้าไซส์ L อ่ะสีชมพูอ่ะเดี๋ยวไม่อวดเดี๋ยวไม่อวด
อันนี้นะ
อันนี้อาจจะ hot girl อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะใส่ใจ
อ๋อ I see I see I see
มินนี่ you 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 like it เลยไหม
You like it
You like it เลยปะ
I can go อันนั่งนั่ง
ต่อไปเราจะไป
สงบงบก็ได้ค่ะ
เราจะมา ขั้นแรกในบ้านนี้
เฮ้ย
เลย
เริ่มเลยเหรอ
เลยเหรอ
เริ่มเลยค่ะ
อันนี้ใช้ L อ่ะใส่ไม่ได้
หลวมเลย
โอ้
ลำดับต่อไปนะคะ
ค่ะ
จะประกาศคะแนนโหวตอัปเดตล่าสุดตอนเที่ยงนะคะ
อ๋อ
คะแนนโหวต ผลของคะแนนโหวต
เลย
จะมีผลในการเลือกห้องนอน
โอ้โหแต่ละพี่นี่
พี่จะประกาศผลคะแนนโหวตแค่อันดับหนึ่งถึงแปดนะคะ
โอ้โห
โดยอันดับหนึ่งจะได้ไปเลือกห้องนอนก่อน
ว้าว
ซึ่งผู้ที่ได้อันดับหนึ่งสามารถเลือกใครไปนอนเป็นรูมเมทด้วยก็ได้
โอ้ย
เลิศเวอร์
อะไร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 
นะคะ
อาจจะไม่ใช่
ที่สำคัญนะคะอันดับหนึ่งเลือกใครก็ได้ แต่ตั้งแต่สองถึงแปดปฏิเสธได้นะ ฉันไม่อยากนอนกับเธอ แต่คนที่พี่ไม่ได้ประกาศอันดับก็คือเก้าถึงสิบหกต้องไปกับเขา
ต้องเป็นผู้ถูกเลือกไม่มีสิทธิ์เธอไม่มีสิทธิ์เลย
มันคนไม่มีสิทธิ์
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ อุ้ย
ถ้าพร้อมพี่จะประกาศอันดับหนึ่งที่ได้เลือกห้องก่อน และได้เลือกคู่ก่อนนะคะ อันดับหนึ่งผลล่าสุดตอนเที่ยง
พี่
มินนี่ค่ะ
อ่ะมินนี่ยืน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 
เสียนะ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 
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ มันมันมีห้องแค่คนละคนเหรอเหมือนกับว่าเป็นเป็นคู่เหรอ
คนที่สองนะคะ อันดับสองโฟกัสค่ะ
ว้าวเลยเลยล่ะเลยเลยล่ะ
อันดับสามลุ้นไหม
ลุ้นไม่เงียบได้ไหมคะ
อันดับสามลิลลี่ค่ะ
ว้าวเอาเอาเอา
มาแล้วมาแล้วบูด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 
ยืนยืนออกยืน
ยืนยืนยืน
เรียง
ออกไปยืนออกไปยืนออกไปยืน
อุ้ย
ผู้ถูกเลือกค่ะ
ขยากา
พวกคุณเป็น
ว้าย
อันดับสี่นิ้งค่ะ
อุ้ยเราสวยเลือกได้เนาะ
อุ้ย
เออ
อันดับต่อไปนะคะหุยพี่ขอโทษ อันดับสี่คือนิต้า
อุ้ย
อันดับห้าคือนิ้ง
อ้าว
อันดับห้าคือนิ้ง
อ๋อแล้วไปแล้วไป
โอเคนะ
กล้องไหนอ๋อกล้องนี้กล้องนี้หรือเปล่านะ
อันดับหกอันดับหกยูยี่ค่ะ อันดับเจ็ดบอมมี่ค่ะ
How it's possible พวกเรา
เลยล่ะ
และอันดับที่แปดคนสุดท้ายอันดับที่แปดนะคะ ลูกจันทร์ค่ะ
ละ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 
ดังนั้นหมายความว่ามินนี่จะเลือกเป็นคนแรกนะคะ ใครก็ได้ทั้งคนที่ยืนอยู่ที่นั่งอยู่จะเลือกใครคะ ถ้าเลือกคู่แล้วพี่จะให้ออกไปเลือกห้องเลย
เราอยู่เราอยู่ด้วยกันแบบแค่หนึ่งสัปดาห์ คู่นี้หรือว่าคู่นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Just one week.
ในการนอนในการนอน
นอนเฉยๆถ้างั้นนี่อาทิตย์อันนี้อาทิตย์นี้ทำ
นอน
activity กับพี่แพรก็นอนกับพี่ขมิ้น
อะไรนะ
จะได้แบบ
อยากหลากหลาย
หลากหลาย yes
อันนี้ของทุกคนนะคะโชว์ค่ะโชว์
มินนี่กับขมิ้นไปเลือกห้องได้ก่อนเลยดูได้ทั้งบ้านหลังนี้และบ้านหลังที่สอง
วาสนาหนูเลยล่ะ ก็ต้องทุกห้องมีห้องน้ำไหม
um hello ไม่มีเป็นเป็นเตียงเป็นเตียงเดียว
เฮ้ยห้องนี้ใหญ่ ห้องนี้
ห้องนี้น่ารักนะ
ห้องนี้จะได้นอนกับเพื่อน
ใช่
เออ ห้องมันใหญ่นะ แต่ห้องน้ำเราต้องอืมแชร์กันกับเพื่อน
เห็น apparently หลังนู้นสวย ใช่ อยู่แล้ว
จะมีห้องที่มีอ่างอาบน้ำไหม
This one
แล้วมันไม่มีกล้องเหรอ เป็นไปไม่ได้ Hi hello ค่ะ เออ จับตามด้วยนะ เห็นปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไหนวินนี่เลือกห้องไหนคะ
ห้องนี้ค่ะเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้หรือห้องนอนอันไหนใหญ่กว่านะ
แต่พี่รู้สึกว่าห้องนั้นใหญ่กว่านิดนึง
จริงเหรอ
ดูอีกรอบ
เออว่ะ โอเคผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ เปลี่ยนห้องค่ะเลิศเลยเลยล่ะ
เออเนี่ยเปิดม่านแล้วแบบ โอเคอะ
โอเค
สว่างเลยอะอันนี้นะคะ เอาไว้ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่คุณลูกค้าทำได้หลายอย่าง
จะร้องเพลงก็ได้เป็นไมโครโฟนนะคะ
เย้ร้องเพลงก็ได้
หรือว่าจะช่วยเวลาเรากินเหม็นก็ได้
เอ้ย นี่
มินนี่ขมิ้นเลือกห้องไหนคะสรุปว่า
ห้องนี้ค่ะ
เอ่อ
นี่
ห้องห้องนี้ค่ะ
มินนี่เลือกห้องนี้
ใช่ไหมโอเคไปเอากระเป๋ามาไว้ที่ห้องได้เลยลูก
โอเคค่ะ
อยู่หน้าบ้าน
เอากระเป๋ากันเถอะ
แต่อันดับสองจริงโฟกัสค่ะ
ชีโฟ
จ้องดิใส่ตาสิบห้า
อ่าไม่มองไม่มอง
กินไปกินไป โอ้ my god เครียด
เลือกเลยไม่ต้องเครียด
สลับที่
อ่ะเลือกได้แล้วเลือกได้แล้ว
เลือกได้แล้วเลือกได้แล้ว
มีห้องสามไหมคะ
วีเออ อี พี ที่แล้วได้พี่แพนนี่ ได้กินของอร่อยเยอะเลย เดี๋ยววีคนี้พาไปเลือกห้องก่อน
บ้าเลยบ้าเลย
เขินอ่ะอย่าแซวสิ
ขนลุกเลย จริงๆคือไม่ได้หลับเลย
ว้าว
ไปได้อันไปดีค่ะ
ว้าว ได้ออกไปได้
ใช่เหรอ ไม่ไปนอนไปนอนไปหาที่เลือกเลยเลือกเลยนี่อะไรวะเนี่ย
หาที่นอนและหลับเลย
โอ้ยเราต้องไปไหนอ่ะ
อูกาเลยได้ไหม
พี่คะ
โฟกัสแพนนี่ไปบ้านที่สองได้เลย
โอ้ยโอเค
ครับ ซุปอ๋อแปลว่าแปลว่าพี่มินนี่กับพี่คามิอยู่หลังหนูแน่เลย
ใช่นะสองคือหลังไหน
อันนี้ วายน่ารักมากไหนไหนเลือกใครอะไรยังไงกันเลือกห้องนี้กันใช่ไหม Oh my god Oh my god
ก็ดูนะคะ
ว้าย
รับแดดขนาดไหนนะคะ
เฮ้ยตึกฝั่งหนูนก็มีนะ
เลือกกันเหรอ
ก็คือคัดเลือกมาแล้วไง
เอ้ยแต่สวยสวยสวยไม่แปลกใจเลยเหรอ
เออ มันแบบ not surprise เลยอะเมื่อกี้ แบบเข้ามาแล้วไม่รู้สึกถึงความแปลกอะ
เลยปะห้องรวม
ห้องแบบ feel camping อะ
feel ห้องรวม feel camping
ว่าห้องข้างๆไหน
เอาไงดีเอาไงดี
เอามินี่จริงปะเนี่ย
อันนี้ไหมล่ะ
อยากหรือว่าอยากไอ้นี่ไหมอยากดูหน่อย
แล้วเขาก็จะไม่แยกกันเลยค่ะสองคนนี้ตลอดไป
โอ๊ยแต่ว่า ปิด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 
อย่าดี
เฮ้ยเอา
นูนูนูแทน
ก็ได้บ้านอีกหลังไง
ขอดูห้องน้ำหน่อย
เออดูสิดูสิ
นะ
โฟกัสแพนนี่เลือกหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้เลือกเลย
หลังนู้นจะเสียงดังกว่าเลยใช่ไหม
ทำไมอะ
You ชอบเสียงดังเหรอ
No, I don't.
เออ then stay here because I don't like
ไอ้อันนี้ชอบหลังนี้ใช่ปะอืม
ฉันชอบความสงบ
มีเราก็ก็วุ่นวายแล้วอะดี
ฉันเคารพการตัดสินใจของเธอ
อ้าวมันไม่ใช่
สวย
ฉันนะยังไม่ใช่ฉันเลยอ่ะ
มาเป็นเพื่อนบ้านนี่แกนมิตรค่ะ
อยู่กับพี่มินนี่อยู่กับพี่คามินก็ได้ เอาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เลือกได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะเพื่อนบ้าน
ค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวทำ
เดี๋ยวทำจริงค่ะเดี๋ยวทำ
สงสัยแบบคนแก่
ลิลลี่
อ่าเปลี่ยนไม่เยอะ
เอาเลยค่ะ
อุ้ยมันดังวัน
ลิลลี่เลือกใครคะลูก
เลือกใครเหรอคะ นอนด้วยกันอีกสักวีคไหม
ไปกระเป๋ามารีบๆไปเราไป
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ
ไปที่ของเรากันเถอะ
โอเคค่ะ ไปกับวาโก้ก่อนนะคะ อ๋อ
บ๊ายบาย
เก็บเก็บถูกต้อง
บ้านนี้มันมี
บ้านนี้เล็มกลุ่มอ่ะ อุ้ยชอบ
อ้าว
คนเสียงไปไหนอ่ะ
อ้าว คนอยู่ข้างบน
เย้
บ้านนี้มันมีเสียงแต่เสียงอยู่ไหนข้างบน
อ๋อเสียงอยู่ข้างบนอุ้ยเขาเลือกเฮ้ยเขาเลือกของกันไปหรือเปล่า
เฮ้ยเขาเลิกกันแล้วไหน
เฮ้ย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 บ้านนี้
อุ้ยแปลว่าบ้าน
เลือกเลยเหรอห้องนี้เหรอ
กี่ห้อง
อุ้ย
อ๋ออันนี้จะเป็นห้องรวม
อุ้ยบ้านดอกมันคือบ้าน
อาทิตย์นี้ขอนอนเต็มอิ่ม
เอาเอาที่ลิลลี่
มันแรมกลุ่ม
อาทิตย์นี้
ได้
อาทิตย์นี้แพนขอนอนเต็มอิ่มก่อน
มาโฟกัสพาพี่แพนมานอนเต็มอิ่มตามใจ
แต่อยู่กับคนนี้นะ มันนอนก่อนอีก
แต่
มันนอนก่อนหนูอีก
โอเคหนู ปักห้อง
หนูหนูกับลิลลี่เลือก
หนูเคาะเลย
เคาะไวมาก
เย้อุ้ยหน้าติดจอ
เดี๋ยวจะมีเพื่อนอีกสองคนมานอนด้วยนะห้อง
โอเคค่ะ อบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่น
เราลุ้นเลยค่ะ
Family Time
ไปเอากระเป๋าขึ้นมาเลยค่ะไปเอากระเป๋า
ยา
ลำดับที่ห้านะคะ แบบ real time ได้แก่
เลิศเลยล่ะ
นิต้า
หนูขอเลือกน้องหนูเลือกพันไม้ค่ะ
จะไปนอนกอดกันและ
เขาเลือกมาบ้าน
ที่มาตั้งแต่บ้านปะ
ใช่
ใช่
เขาเขาเลือกผมมาตลอดแหละ
นะเดี๋ยวมานะ แต่ยังไงเดี๋ยวพี่จะไปหาที่ห้องนะ เอาเพราะว่าต้องคู่กับน้องไง เดี๋ยวไปหาที่ห้อง เออไป
โอเค ไปเดทกัน
จ้า น้องเลือกเลยว่าน้องอยากอยู่ห้องไหน ใช่ ไหนจ๊ะ บ้านอีกหลังนึงอยู่ไหนจ๊ะ
แต่สะโพกแต่สะโพกกระโปรงแตกอะก็เลยต้องเย็บให้ใหม่
น้อง
อะไรนะ engineer
ห้องสี่คนใช่ปะใช่
อ๋อ
เขาเลี้ยวบิ๊ก
ไม่ไม่ดูบ้านหน่อยเหรอ
ได้
หนูจะดีไหม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
อ่ะน้องเอาห้องไหน
เอาอันนี้ขึ้นไปวางที่
ว่ายังไงนะคะนิต้าพันไม้ว่าไง
หนูเลือกห้องข้างบน
เลือกห้องข้างบนห้องเดี่ยว
หนูเลือกห้องข้างบนหนูไปเอากระเป๋ามาเลยก็ได้
อ๋อโอเคค่ะ ของน้อง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ของปีอยู่นี่ใช่ปะ
แต่สิ่ง
โอ้ร้อนกระเป๋าร้อนนะจ๊ะ
ใครให้เอาของมาเยอะขนาดนี้โอ้ยโอ้ย
เอื้อ
นิ่มมาก
ไม่เนาะ
เรื่องห้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะ
แต่เขาบอกว่ารังโน้นสวย
เออทุกคนคะ
ค่ะ
เนื่องจาก เนื่องจากอันดับ หก คือนิ้ง
ค่ะ
อ่าฮะ
ไปแล้ว
และอันดับ เจ็ด คือคามิน
อ๋อไปแล้ว
ดังนั้นเราก็จะมาที่อันดับ แปด เนาะซึ่งอันดับที่ แปด คือ
คือ
ยูยี่ค่ะยูยี่ได้
ว้าย
พี่ยี่
รอบนั้น
แต่เราอย่าลืมนะเรามีแซนดี้อีกคนหนึ่งด้วยนะ
พี่ยี่แซนดี้บอก
เอ๊ะ
เอ๋
เอ๊ะล็อกมงปะคะ
เอ๊ะไม่
ไม่ลืมไปเดทกันเลยปะคะ
ไม่เจอกันปะ
อ๋อเลยเหรอ
พูดจริงวะเนี่ย
จริง จริง จริง
ได้จ้า ได้จ้า
มาเลยมาเลย
ได้จ้า
ไปเดทกัน
ใครทำองุ่นตกเหมือนคู่คู่มินนี่มินนี่ขมิ้นไงมินนี่บอกว่าเล่น roleplay กับพี่แพรแต่อย่าแต่แบบว่านอน
ขอนอน
อะไรไง
อยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่ด้วยกันบ่อย ช่วงนี้ก็เลยไปนอนด้วยกันดีกว่า
ยังไง
ไปเป็น roommate กัน ประมาณ
ไปแล้วนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ห้องนี้
เอ้ยเอาห้องนี้แหละทั้งนั้น
อ้าวห้องเล็ก
อ๋อเหรอ
เอออีกไปเลือกห้องใหญ่ดุน
ห้องไหนห้องไหน
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่
เดี๋ยวไปดูบ้านโน้น
อันนี้ห้องนี่คือ bed เหรอ
อันนี้ห้องใคร
อ๋อบ้านนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
อันนี้ห้องใคร
บ้านนู้น
ไม่มี
อ๋อ เฮ้ย
ที่มักน้อย
ไม่มันเป็นเตียงสองเตียง อันนี้มันต้องนอนสี่คน
ใช่ แต่ว่ามันมีห้องน้ำเดียวไงก็เลย
ไม่เขาให้นอนสี่คนไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
แต่ห้องนู้นก็เหลือฝั่งนู้นก็เหลือ
ห้องหนึ่งแต่ว่าต้องนอนกับน้องลิลลี่ แล้วก็น้องนิ้ง
อ๋อ ฝั่งนอนใช่ไหม
ใช่ เองก็ต้องเลือกห้องนี้แล้วล่ะ
งั้นเหลือห้องนี้ห้องเล็ก
แล้วก็มีบ้านนู้นใช่ปะ
ใช่บ้านนนก็เหลือแค่ห้องห้องรวม
หรอ
ใช่บ้านนนเหลือแค่ห้องรวม
ฮัลโหล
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 Hi
หนูเลือกห้องนี้
หนูเลือกห้องนี้ค่ะ
โอเค ตอนนี้
แป้วกระเป๋า
ยูยี่บอมมี่เลือกแล้วนะคะ คนต่อไปที่จะได้เลือกนะคะจากอันดับ real time คือ
ว้าว
ลูกจันทร์ค่ะ
ให้ช่วยให้ช่วยไหมกระเป๋าอ่ะ
ใครคะ
เลือกบัวแน่เลย เสียเขาเลือกบัว
ไม่มองหน้าเพื่อนก่อนเลย
ใช่
ด้วยนะคะ
ไปจ้าเลือกสี
ไปครับ
ไปเดทกัน
ไปกัน
สายตาป๊าป๊า ป๊าป๊าจ้า สำรวจก่อนนะคะ ขออนุญาตสำรวจ วันนี้ก็จะปีกวิเวกเลย
สวัสดีบ้านหลังนี้ดูคึกคักนะคะ บ้านหลังนี้ดูคึกคัก
หรือว่าเรา หรือว่าเรา
มาสองคนนะ ถ้ามาถ้ามาบ้านนี้เหลือเหลือนอนกัน
เดียวก็คือห้องรวมเป็นห้องใหญ่ห้องใหญ่
แต่สวย
แต่สวย เอ้ยเขาเขาไอ้นี่มาแล้วอ่ะ
เขาขายแล้วอ่ะเขาขายบ้านแล้ว
หรือว่าเราอยู่โซนนี้ไหมพี่ลูกจันทร์
โซนนี้ก็จะคึกคัก
โอ้
เราสนุกเลย อุ้ยระวัง
พ่อจ๋าแม่จ๋าทำงานเหนื่อยไหม ได้ตังค์มาหมดลูก
อ่าไหนลอง
อันไหนลองเซล
อันไหนลอง
นี่นะคะ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเรียกได้ว่าเป็น master bed ได้รายวันแล้วมองไป
อ๋อเหรอ มี ticket รายวันเหรอ
ใช่ โหวตฟรีได้
หมุนก็หมุน
เห็นไหมหนูพูดนิดเดียว
คลืน
พูดนิดเดียวจบ
เลือกเลยค่ะ เลือกห้องนี้
กระเป๋า
ครับ
มาได้เลยค่ะ
เย้
ไปเราได้เพื่อนครบแล้ว
รวมอยู่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ
ห้องนี้ใครนอนอ่ะ
ห้องโถงกลาง คนที่จะได้เลือกเป็นคนต่อไป
อันนี้พี่ขมิ้นกับ
พี่ทำอย่างพี่มินี่ห้องนี้พี่แพนกับพี่โฟ
พี่แพรค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรไกล ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เหรอ
ใช่
ไม่อยากลองเปลี่ยนเหรอ
ไม่ไม่ไม่คนเดียวในใจ
โอ้โห
มันจ่ามันจ่า
น้ำไม่เหงานะเออนะ
พี่แพรคะเดินสำรวจบ้านได้แต่ว่าบ้านบ้านบีเต็มแล้วนะคะเลยเหลือแค่บ้านหลังนี้นะ
อ๋อ โอเคค่ะ
งั้นเรา
บ้านบีเต็มแล้วนะลูก
ได้เลยค่ะ ห้องใหญ่เหรอ แปลว่า
ก็รวมกับไอ้
อยู่กับเพื่อน
ได้
วาย
โอเค
น่ารักอ่ะ โอเคค่ะ ได้น่ารักนะ กว้างมาก
หลังนี้ไอ้ห้องนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็นอนกับน้อง
ใช่ ห้องกว้าง
กินอะไรล่ะ กินได้ปะล่ะ
โอเค
น้ำเปล่าค่ะ
มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
ไปเอากระเป๋า
ไปเอากระเป๋าค่ะ
พี่พกหนังสือสวดมนต์มา เดี๋ยวมาวางไว้ตรงโต๊ะเนี่ย
เพื่อ
หมายความว่าพี่น้ำจะได้นอนกับพี่แซมมี่นะคะ ซึ่งเหลือห้องเดียวที่บ้านหลังนี้ลูกไปเอากระเป๋า
เอื้อ
ครับ เย้ เย้
ก็ไม่ได้แบกบ้านอะนะแต่ว่า
ทุกคนเฮลเราไม่มีประตู
อันนั้นใกล้
ฮะ เราไม่มีประตูห้องกันทุกคนเลย
ฮะ เราไม่มีประตูห้องเหรอ
ไม่เป็นไรแทนว่าเขาเปิด
โอ้เฮลงั้นปิด
เลย
กันแสง
ไม่โทษนะ เราเหมือนอยู่ห้องเดียวกันทั้งหลังนี้
เอาใส่มาเลยเหรอ
ไม่มีประตู
โอเคโอเค
นี่เดี๋ยวเราก็เดินไป
เออชิเป็นละ
เขาจัดข้าวมาให้เรา
ดีจังไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
ปาปากินข้าวกัน
เปิดตู้เย็นดูซิในตู้เย็นมีอะไรเปิดตู้เย็นดูซิ
ไหน ว้าวอยากกินเกี๊ยวซ่า
เดี๋ยวเรามาหาในรายการเวฟนะคะ
มีใครกินแบบไม่เวฟไหมคะ ไม่เวฟเย็นไม่เวฟ
เวฟเวฟ
เวฟเวฟอาจจะคนละเวฟ
ว้าวร้อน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 
ต้องการเลยอ่ะ อันนี้ว้าว
แรกอ่ะ
ไม่ไม่กลับบ้านแล้วเนี่ย
เอาช้อนเหล็ก
มีเหรอ
สิ่งนี้คือปลาเหรอ น่าจะปลานะ
อร่อยปะหนึ่งสองสาม
ใช่โมเกสมิดา
มินนี่ไหว้ผา
พี่วินนี่บอกไม่ร้อนแล้วนะ
คือตรงเนี้ย
มีใครเอาช้อนเหล็กไหม
ช้อนพลาสติกไปแล้วเรียบร้อย
อืม
มันจะร้อนไปไหมระวังไว้ ไปกินข้าวกัน
ซาดา
กินข้าวกัน
บ้านเราไม่มีใคร
บ้านนี้ enjoy
จริงคือมันถูไม่ได้แล้วของเราอ่ะ
หนึ่ง
ชูก็ชูเลยอ่ะ
Cheers Cheers
ซาเบ้ซาเบ้ซาเบ้อ้าว
อ้าว
ได้ไงมันจะไม่มีสมองจริงไม่ต้องคิดมาก
อืมใช่ jellyfish jellyfish
ดูพวกเราดิ
ขอโทษนะ เดี๋ยวพวกหนูก็ไปแล้วล่ะ
อุ้ยไปไหน
ไปไหนอะ
อยู่หลังนี้ไง
อ๋อ
คนอีกแป๊บนะ เดี๋ยวพวกหนูก็โต
เหมือนกัน
แล้วเนี่ยอย่าพูดออกไป
เป็นยังเป็น rookie อยู่ rookie
ใช่
อืมเหมือนกินข้าวไม่หงจริงเลย
เอาว่าตรงนี้มันน่าจะสุกแล้ว no no อุ๊ยอ๋อยืนคุยคนเดียว ยืนยืนคุยคนเดียว รอรอรอของเวฟอยู่ พี่พี่ค่ะ พี่พี่หันมาแบบตกใจว่าหนูคุยอยู่คนเดียว โอ้ไข่ตุ๋นเดือดปุดๆเลยค่ะทุกคน ไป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 อุ้ยร้อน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  มาแล้วไข่ตุ๋น
อร่อยปะ
อร่อยนะ
ประโยค
นี่กินประจำเลยอะ
ประโยคเวลาจะแย่งอาหาร
อร่อยปะเอ้ยแต่นี่ว่าไม่อร่อยนะลิลลี่แบบเออไม่ไม่
จริงเหรอ
อืมนี่ว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ไม่เชื่อเดี๋ยวขอลองเองเลย
อุ้ยแต่จริงเหรอมันแอบเผ็ดนะเนี่ย กินได้อะเอาเลยเอาเลย ว่าขวดใคร
ที่ให้เวลารับประทานอาหารอีก สิบ นาทีนะคะ ใครรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็เก็บ
เก็บไหนได้บ้างครับ
ถ้าวางซ้อนบนถังขยะ
วางไว้ที่เคาน์เตอร์
ในกล่องหนูยังเหลือเลยอะ
วางไว้ในซิงค์เดี๋ยวล้าง
เราสามารถถือซับเวย์ไปกินด้วยได้ไหม
ได้
เอากล่องข้าวไว้ด้านนี้ช้อนส้อมด้านนู้น
แต่ว่าขยะเทเออขยะใส่ถัง น่ารักอ่ะ
ต้องทุกคนใช่ไหมอ่าโอเค
ข้างหลังเหรอ
อุ้ยมีกล้องวงจรปิดตรงนี้ด้วย แต่เราต้องอย่าลืม
ถ้าหนูร่วงนี้หนูก็เจ็บ ไม่ หนูร่วงนี้หนูก็เจ็บดิ
เฮ้ย ล้างช้อนอีกอันนึง
เราอยู่ในกระเป๋าใหญ่
อยากได้ผ้า
โอเคค่ะได้ สามารถวาง
วางไว้ที่ตัวเองก็ได้นะ
โอเค
วางไว้ตรงตัวเอง
เดี๋ยวขอวาง
บัลแกเรีย
เฮ้ย นี่คือที่ได้ที่มีประตู บ้านเราไม่มีประตูนะคะสังเกต
อันนี้ปีกวิเวกขออยู่คนเดียวในเนี้ย
สวัสดีครับพวกเราอินดี้เอกอีเอก
อินดี้เอก
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อินดี้เอก
ปอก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 อุ้ย
กินแกะเมื่อกี้หนูแกะแบบปวดแบบ
หัวแบบตึง
ปิดเช็คปิดเช็คเสื้ออินดี้เอกกางเกงอะไรไม่รู้
แต่เด็กเงียบเด็กๆรวมกันอยู่บ้านนู้น
เด็กๆใช้คำว่าเด็ก
พี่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 บอก พี่บอกอย่างนี้
พี่พี่ yes เนี่ยไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้หนู เมื่อกี้หนูเห็นทันเลยอ่ะ
พี่ยี่บอกว่าดีนะที่เราเลือกอยู่ตรงเนี้ย พี่ยี่อ่ะโอ้ อยู่หลังนู้นมันผิดตรงไหน
ยังบ้านนี้ยังไม่มีคน เลยเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอสำรวจก่อนเดินไปห้องนั้นบ้านนั้นปุ๊บเจอเด็กๆ เอ้ยพี่มาบ้านนี้
พี่เดินออกเลยเหรอ
แบบก็เลยถามว่าห้องบ้านนี้เหลือห้องไหน เหลือห้องสอง เตียงอะไรแบบโอเคเดี๋ยวพี่มาสำรวจเฉยๆเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่ง
ไม่กลับมาแล้ว
พี่มาสำรวจ
มาอีกเลยค่ะ
อันนี้อันนี้มาแนวดูอย่างเดียวไม่ซื้อ
ความพร้อมไปสโมสรเลยค่ะ
ไปค่ะ
อ่ะไปเลยก็ได้
ได้เลย
ไหวเปล่าไม่มีใครทราบ
ไม่มีเลย
ก็ไม่มีสักแท่ง ปากซีดเลยล่ะตอนเนี้ย
มีนะ
พี่แพนนี่ถอดรองเท้าไว้ไหนอะ
ปากดูซีดเลยล่ะ
โนลอง
ขอจอต้องเดินประกบหน้าประกบหลัง
สเปซดีมาก
ผมมีลมด้วยเหรอคะ
แน่นอนค่ะ
หน้าประกบหลัง
พี่มันเลิศอยู่ละเลิศเลิศเลยล่ะ
Oh my gosh
เฮ้ยข้างหน้าไปเดินข้างหน้าล่มเงาอยู่ข้างหน้าถูกต้องไปเดินข้างหน้า
อ๋อโอเค
ตรงนั้นดู
แล้วจะเอาคู่นี้มาทำไม
ดูแน่นจังเลย
หนูไปเดินข้างหน้าไปเดินข้างหน้า เงามันอยู่ข้างหน้าอยู่ตามเงา อันเนี้ยก็อยู่ฝั่งนี้
ไปกันเป็น
อยู่ตามเงา
ตลกอ่ะ
ซื้อที่มันใหญ่มาเนี่ย
เบลลี่อยู่จะบังพีชไหม
ต้องเดินเลาะ
จ้ะ
Go.